สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้พามาตามในทาง เลขแม่ค้าเนาะ ตลาดกลางดง โอ้เห็นได้ฟอร์มวันนี้ คนหลายฟอร์มวันนี้
บ่หลายปานใด
คนบ่หลายนะ เงียบแน่เนาะ โอ้สำหรับเพื่อนข่อยทางไหนล่ะเพื่อนข่อย นี่ได้เพื่อนเนี่ย เพื่อนพ่อค้าปีไก่ข่อยทางไหนบ่ไปใช่แล้วแม่
ไปเข้าสวนแล้ว
เอาสวนเด้อโอ้
จ้า
คือว่าถึงสามตัวเด้อ มาหัน
บ่
เมื่อวานเลยเด้อ
ซื้อแต่ลอตเตอรี่
โอ้มาเลยมาตลอดตอรี่เนาะ
หวังรวย
ก็เราก็ลุยดีๆได้กับวิตามันเนี่ยดอก ลุยแล้ววันที่ 1ที่ 2เลยอยู่ เนาะอ่ะต่อเฮา
ไปหาได้ไหมน้องเนี่ย บอกไปตามบอกที่เล็ก
แล้วจับมันโพสแล้วว่ะ เพราะว่าเสียวจับมันนั่น สินมันสิ เล่าเนาะหาเขาจับแล้ว โอ้เห็ดกำลังงามตัวนี้ เห็ดเห็ดเห็ดแล้วนะครับ ของป่าของป่า หมูป่าหมูป่า
บอกกระเจียวจ้ะ
มาเจียวหมูป่า โอ้แม่วัด
20 บาทจ้ะ
โอ้หน่วยไงเถอะหมูเศร้า
ลูกใหญ่ปลาไหลได้ปลาไหล ซื้อได้ปลาไหลเดี๋ยวเท่านี้แหละ
เออ
กลับบ้านแล้ว
กลับบ้านแล้ว อย่างเมียละ
เนี่ยแหละขายถึงๆมา
ขายเสียครับ
เมานี่นะ
ปลาไหล ปลาไหล แม่เพียเห็นหน้าพักเพีย เอ้ยเห็นงามงามเจ๊ จาน40
เป็นยังไงล่ะ
ไปไป
แม่จะ
จับเปจับเป
แม่ที่หลีอยู่ใจกันเงียบจังซี่ล่ะ ตลาดนัดตุกข่อยมันเงียบคักดอกแม่เอ้ย
อ๋อ นี่ เห็ดโคเข้าเลยเนาะ เห็ดเข็ม
เฮ็ดปวกนะ
เฮ้ปวกแค่น้อย
ปวกน้อย
นั่นว่าเห็ดเข็มมันแม่นเนาะ
บ่เฮ็ดปวกน้อยเลย
เห็ดบ้านเฮาบ่ครับเนี่ย
เฮ็ดมันเกิดน้ำพ่น
เสียบเลยเนาะ
แซ่บ
โอ้ อันนี้มันเห็ดซื้อได้เนาะ มันเห็ดบ้านเฮาเนี่ย
ไม่เห็นบ้านเฮา
ของบ้านเฮาเบิดบ่ครับ
บ้านเฮาหมดเลยบ่ค้านไปซื้อ
เด้
ดงนี่ก็บ่
บ้านเฮาหมดเลยว่าติ
ครับเนี่ยเห็ดโคกนี่ครับ
เห็ดโคก
โคกเฮาเนี่ยโคกเฮาเนี่ยครับ
หมดห่วง
เออห่วงเนาะ
ของหน้าบ้าน
พอเราก็นอนดีแต่ฟันได้เลขอะ
แต่ว่า
เอ้ยพญานอนดีแต่ฟันได้เลขเนี่ย
สว่าง
นอนสบายนะ พอเดียวเราไม่ข่าวอ่ะ มานี่
จ่อมกุ้งจ่อมปลา
จอมันจะแซ่บนะแม่เนาะ
แซ่บจะซิมเบิ่งก็ได้
สมหอมไม่ห้อยอยู่
หอมห่วย20 บาทจ้ะไง50
กุ้ง
ปลาร้าบองรสแมงดาหอมก็มี
เป็นอยู่เด้ เคยกินอยู่เด้กุ้งมันแซ่บเด้
สมปลาน้อยจะกินกับบักพริกหน่วย
กับข้าวเหนียวฮ้อน
ว่าสมกุ้งกินเป็นอยู่ ข้าวน้อยกินบ่เป็น
กินกับปลาแดก
ๆอันนี้รสแมงดาจ้ะนะธรรมดาซื้อไปกินได้นะข้าวก็ได้
อันนี้กุ้งสิ
ฝันดีไปแม่ฝันดีไป
บ่ได้ฝันหยังงวดนี้บ่ฝัน
นั่นฝันอยู่
งวดนี้บ่ฝันงวดนี้นอนดีเลยบ่ฝัน
เจ้ นอนดีเด้อฝันดีเนาะ
อันนี้แม่นอีหยังย่ายกุ้งติ
อันนี้อันกุ้งจ้ะอันนี้
จอมกุ้ง
กุ้งว่า
ปลานี่กุ้ง
จอมเนี่ยเขาจอมเนาะ
กินจักเที่ยบ่
เขาเอิ้น
กินเป็นบ่
แต่ว่าพ่อใหญ่อยู่บ้านก็จะกินเป็นอยู่แต่ว่า
บ่เป็น
นี่ซิมเบิ่งเหนียวไว้ซิมแซ่บๆ
หนูบ่เคยกินจักเทื่อ
อืม
เอามือแกะซิมเลย
เขาก็เอาอันอิหยัง
จอม
เอากุ้งเนื้อปลา
กุ้งมันแซ่บเด้
ซิมมาลดละอันนี้กุ้ง
ทิพตอนพร้อมแล้วเนาะ
แม่นซิมเลยแม่เอาไว้ซิมเพิ่นซิมเพิ่นก็สุคนเพราะว่ามันแซ่บมันนัวนัวดี
ผมแซ่บอยู่
กินบ่เป็น
เอาถุงใหญ่หรือถุงน้อย ถุงละซาวก็มี
เออทราบไหมเด้
ซื้อน้ำได้บ
เดี๋ยวกลับมากัน
่
เดี๋ยวกลับมาก่อนเพิ่นว่าเพิ่นพาอยู่เพิ่น
เออ
ถุงน้อยก็มีเอาไปซิมก่อนมื้อหลังแซ่บกลับมาซื้อถุงใหม่
มันมีการผู้เฒ่า น้อยกินบ่เป็น แหมร้านน้อยเขานอนน้องต้องแล้ว
น่าเห็นบ่น้องภูวิน
ผู้วินมาเด้อ กลับไปนอนหน่อยผู้วินนี่นะ
จำเป็น
น้อย หน่อยแนวแนวคนหน่อย
บ่มี
ตื่นแล้วครับ
ตื่นแล้วครับโอ้จับไปลูกหล่ะ <laughs> จับไปเนาะพวกหำพวกหำพวกหำ
เอ้ย นอน
ย้ำย้ำไป
คนดังเด้คนดังเลยเด้ภูวิน
ผู้วินคนดังเลยเด้อผู้วินเฮาน่ะ ทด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 
เพิ่นน่ะเพิ่นหาวฟังๆอยู่หาว
เออ อะไรเด้อเจ้า
ติเอาบ่ได้ติ
เออ
บ่รู้เนาะถ้าเด็กน้อยเขาก็
เอาเดี๋ยวจะมาเอาเนาะตั้งแต่นะแม่เนาะ
กินได้กินได้
เดี๋ยวจะมาใหม่เนาะวันกินเนาะ
ทานละหอ มือกันสี
บักลาฟันก้อนนั่นเอง
เอาบักลา ผู้วินเขาจะฝันเอาแมวม่อนเนี่ยล่ะ
แม่ม่อนกับท่านในฝันอยู่ไอ้
เอาแมวม่อนกันฝันกันตัว
แม่
นะครับ เอาแมวม่อนไปเขากับต่อใส่แมว ดุนนี่แล้ว ต่อไตต่อ <laughs> แมวม่อนท่านใดได้อครับเพิ่นว่าเนาะคอยเบาเนาะแม่เนาะ ไม่ได้แม่ดุนนี่แม่ดุนตั้งแต่ไว้ของแท้
แม่ดุนจังได๋ไว้ของแท้
ซิมก่อนละคันแรก
ซิม
ซิมเด้อพี่น้องเด้อนะแซ่บๆนู่นนู่นดุนนี่เด้อนะครับ ว่าก็จำเป้จำเป้นะ
เห็นแล้วมาขายของ
ยึดไปถามเขา
เขา
มาบ่ เบาอยู่คิดว่า มุเจ้าสิมาอยู่ไปถามเขาไว้ว่า
หาอยู่บ่เห็นเนาะ
หลอบเลขก่อนบ่มามือเลขก่อนก็บ่มา
มา
คนเลขก่อนก็บ่มา
เออบ่ข่อยมาอยู่
อืม
เนี่ยมา
มาดูอยู่แต่ว่าบ่เห็น
จัง
ได้ไปแม่ตัวดีมันเฮา
ได้ตัวดีได้ตัวดีเมื่อเช้านี่แล้วรถตำกัน
แม่ คือใส่หนาเนี่ยว่าว่ะ
เอารถไหลจากพี่ไหมคุณแม่ไปตำรถคันหนึ่งอยู่พุ่นไหม
เจ้ ปาด
ทะเบียน5051
5051คันถือตำแม่
แม่น5051
คันถือตำเนาะ
เออ
คันไปตำเขาเขาบอกเลยแต่เขา
เจ้ คันป้าบานคันถึกตำเบอร์หยัง
คันลงไปตัดเป็นบ่
เออ39 8039จอดอยู่5051นี่แล่นไปตำ
51ไปตำโอ้
39 8เอา
เดี๋ยวเขียนก่อนเขียนก่อนไปตื้อ
เขียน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 
แต่เขาจะว่ามักเลขถือไปตำได้ไหม
เออแม่
ถ้าไปตำเขาช่วยได้เขาว่า ถ้าถือตำส่วนใหญ่มันจะมาออกเขาว่า เขาต้องก็เขียนไว้ทั้งสองแล้วเนาะ
จากแล้วเราเสียเงินเราก็สิได้เงินแต่เราสิซื้อทะเบียนรถเราซะเนาะผู้เจ้าของรถนะ
เจ้ เออ ผู้ถือตำนี่ได้เงิน
เออผู้ถือตำเราได้เงินเหรอแม่
เออ
แม่นบ่หั่น
เงี้ยผู้ถือตำได้เงิน
เออ
โอ้มาแม่มาแต่ก่อนมัก
ผู้นี่รถจอดคันนี้จอดอยู่นิ่งๆคันนี้แล่นมาตำ
โอ้นี่แล้วนี่
เออมันไหลลงไปตำบ่มีคนมีพี่รถจอดอยู่พี่แม่
เจ้
พูดไม่ไหลไปตำพุ่นคันนั้นซ้ำคันขาวเห็นไก่บักคักเลยไก่บักคักรถตำกันเออ
เออ ไกลเนาะ
มันได้เรื่อยอยู่ดิพี่เวลาซิมเลยค่ะ
โอ้ก็ถือว่าแม่น้ำยังเสีย
แม่น
ตลาดไหนเคยชนเคยถือเนาะ
เคยมันออก
ตัวใดเขียนตัวใด
ขั้น9039แม่ 9035
80
โอ้นั่นแม่
เออ9035
9035
เอาข่อยที่เขียนวางใช่
เดี๋ยวนะ
เอาที่เขียน90
เอาคือเขียนหลายจุด
ตัวได้ก็ก่อย
หรือ80
ตัวแรกตัวแรกก็ก่อย ขั้นที่จอดไหม
โอ้8039 เออ
เออ
8039
ต้องคนจะเขียนเลขไง39
8039ขั้น
501 5051อันนี้ขั้นจอดเขียนว่าจอดเออจอดแมนตัวนั้นมันเป็นตัว
จอดเนาะ ชน
เออสิชนเขา รถไหล
เออรถไหลเนาะ
รถไหลค่ะขี่บ้านเฮาน่ะรถไหล
50 15เป็นรถที่ไหล
50ฮะก็ว่า5015
เออตัวเดียวกันนั่นแหละ
เอา
เลขตัวเดียวกัน
เดียวกันเนาะ
เออ
จับคู่บ่
จับแล้วเนาะแม่ดุลมาตัวได้ให้ตัดเลน
คอยมักเลข50เนี่ย
ลง50เนาะ
มักเลข50นั่นเลขส้นเลขต่ำกันนั่นล่ะ
สิตัดสี่คู่เนาะ
แม่น
ตัดหลายตัว
ตัดตัวเดียวเลยว่า ธรรมดารถจอดเดี๋ยวมันจะเป็นรถได้เงินแต่เก่า
รถจอดกันได้เงินแล้วว่าเขาเฮ็ดได้เงินกันมาแห้งแล้วเนาะ
เมื่อวานรถจอดตัวเนี้ยคันไปตำเขาเดี๋ยว
เออ แม่น
เขาจะไม่ค่อยซื้อเดี๋ยวเขาจะซื้อรถคันถือชน
ท่านไปตามสิเสียเงิน
เอานะครับเด้อนะครับเอานะครับวันนี้แม่ดุลมีตัวให้มาแล้วเด้อนะครับรถเพิ่นจอดซื่อๆรถถอยมาชนเนาะนะครับก็มีสองคันนะครับ
ไหล เออไหลชนกัน
เพิ่นว่าเคยชนอยู่นี่เคยออกเลขหลายเที่ยอยู่
ออกคือ
ออกมาจับมาแม่
แม่นแม่นแต่มันก็โดนๆชนเนาะมันไหลไปโดนๆเขาเจ้าก็
อันนี้ ครับ อันนี้อยู่ซื้อได้ไหลไปชนเนาะ
แม่นรถมันจอดนิ่งไหม
รถจอดนิ่ง มันมีคนขับ
บ่มีคนขับ รถเพิ่นบ่ดึงเบรกมือไหมเพิ่นลงมาซื้อของรถมันแล่นจากพี่ไหมพูดแม่ไก่บ่คะพี่
ป๊าดรถคนเนาะ
เออไกลคือหยังนี่เนาะ
ครับรถจอดอยู่นะครับที่เขาจอดมาส้นนะครับคือ8039
เออผู้เพิ่นจอดน่ะเพิ่นเข้าใจว่าเป็นหยังรถคือบ่หลีกเล่าความหมายเป็นหยังจังตรงไปหาเราเราก็เราอยู่ในรถด้วยซ้ำนะคนขับคันนั้นคนที่จอดคันที่จอดนั่น
เออ ครับคันที่จอดเนาะ
เราจอดอยู่เรานึกเราคิดว่าเพิ่นสิหักออกรถมันบ่มีคนก็บ่หักได้แล้วมันก็
ครับ
จุไปกับเราเลยแล้วเนาะเออ
ตู้เลยเหรอเด้ คันถูกส้นคันไปส้นเขานะครับคือ
แม่น
นะครับ5051คันไปส้นเขานะครับแล้วต้องแยกนะครับรถจอดคือรถจอดซื่อ ส่วนคันไปชนเขาเนี่ยคือ5051แม่โดนน้ำหนัก50กับ89เด้อนะครับ พี่น้องมักรถจอดก็คือคันที่ถูกชนนั่นแหละ8039ส่วนคันที่ ไหลไปชนเขาเนี่ยคือ5051มักตัวใดก็ตัดเอาเนาะไม่ตัวน้องสิหลายตัวเนาะ เอาให้โชคให้มันนะแม่ดุลเด้อนะครับเพิ่นก็ มีหน้าทางตัวนี้ละแบ่งปันพี่น้อง FC นะครับ เพิ่นก็ เพิ่นว่าเคยเขาเคยถึงไหม เคยมีโชคโยแบบนี้นะ
เปิดก่อนเขาก็ได้หลายนาทีก่อน
หลายเขาไปนั่งจากไปท้ายเล่นนี่ไปซะนะ
อันนี้ได้สาม
หาให้โชคให้มันนะแม่ดุลเด้อนะครับบ่ได้ อยากอุดหนุนกับแวะเวียนเนาะ
อ่า
FC ไปชมมันก็มาอุดหนุนเด้อนะครับ
จ้ะ มาอุดหนุนให้มันหมาน
ไม่มันหมานมันว่า
เออ
พี่น้องมีโชคถือน้ำก็ดีใจแล้วมันว่า
แม่น
นะครับผู้ใดอยากสนับสนุนก็โทรมาสั่ง ได้เนาะ เอาฝากโทรเบอร์โทรนะแม่
จ้ะ ขายปลีกขายส่งหนังต้มค่ะขาจอกอินแก้วงัว จ้ะ
ร้านแม่ดุล
ร้านแม่ดลดงละแนง 0926321402 ค่ะ
เอาอีกเที่ยวหนึงครับเบอร์โทร
โทรมาได้ 0926321402 ค่ะ
ครับผมโทรสั่งหน่อยเด้อนะครับ
จ้ะโทรสั่งได้ค่ะ
เรือล็อกเบอร์ไว้เขียนเบอร์ไว้ล็อกไว้
จ้ะมีราคาส่งพร้อม
ครับมีราคาส่งพร้อมเนาะ
จ้ะอยู่ไกลเฮาก็ไปส่งให้ได้ค่ะ
โอ้ไกลๆเขาหนิบส่งพร้อมนะครับ
แม่นแม่นมีรถไปส่งให้พร้อมค่ะเอาไปขายนั่น
ครับผม ขายกันไปขายต่อได้นะ
เฮาเออแม่นแม่นแม่น
หรืออยาก กินทางไกลก็ส่งได้กัน
ให้เฮาได้
ทั่วประเทศเนาะสำหรับในทางเมียดนเด้อนะครับหรือถ้าโทษได้เลขก็โทรมาได้กัน
จ้าได้ค่ะได้
<laughs> ให้โชคให้มานะแม่ดุลเด้อนะครับขอบคุณหลายๆ
จ้า มาเวลามาขึ้นใหญ่มา
จามเราชอบโชคที่เลขที่นึงไม่ตื้อเฮา นะครับ สรุปว่าวันนี้แม่ดุลมีเลขรถไหลนะครับ
ขาคอเอ็นแก้วจ้า
ส้นกันอยู่นี่หน้าตลาดนี่แหละ แต่ว่ามันเคยไหลแบบนี้เคยถือมาแล้วดูอยู่นะ แต่ว่าโดนๆยังสิไหลทีนึงนะครับ รถที่จอดอยู่ซื่อเขาไหลมาชนนะครับ คือ
เออ
8039 นะครับ ส่วนรถคันที่ไหลไปชนเพิ่นคือ 5051 แม่ดลมัก 50 กับ 89 เด้อนะครับ เพิ่นว่าในวันนี้นะครับเนาะ พี่น้องจะมักเลขรถไปถูกชนนะ คือรถจอดซื่อๆนะครับ ก็สามารถซื้อ 80 กับ 39 ได้นะครับ ส่วนคันที่ไหลไปชนเพิ่นนี่
เล็บงัว
คือ 5051 เนาะนะครับ
นี่เป็นเล็บเป็นดินแก้วเฮาหั่นแล้ว
แล้วแต่พี่น้องมักแบบใดก็ให้โชคให้มันนะ ความฝันแม่ดุลเด้อนะครับ โชค เพราะมันเป็นฝัน เป็นเลขนั่น เลขรถไหลช่วงนั้นนี่
รถไหลชน
สำหรับโชคมันมาเด้อนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ